สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแกะกล่องนะครับตัว Airpods Pro นะครับโมเดล แซด เอ นะครับสั่งซื้อมาจากทาง Shopee นะครับร้านน้ำแข็งโมบายนะครับราคา หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท นั่นเองนะครับแต่เป็นเครื่องโมเดล แซด เอ นะครับเป็นเครื่องโมเดล ฮ่องกง นะครับฮ่องกงมาเก๊า นะครับก็มาลองแกะดูข้างในครับ แล้วก็ในคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเช็คด้วยนะครับว่าเป็นเครื่องที่เป็นมือหนึ่ง แท้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเครื่อง เครื่องเครื่องปลอมเกลื่อนเหลือเกินนะฮะสำหรับตัว Airpods Pro นะครับ AirPods ต่างๆของ Apple เนี่ยโดนกันหมดนะ บางร้านก็มีผู้รีวิวให้เยอะนะครับเปิดกล่องออกมานะครับเจอ อยู่ด้านในดูแพ็คมา ดูดีครับ อยู่ออกมานะครับ ดูรอบๆแล้วนะครับ เป็น ซีล แผ่นเดียวนะฮะเป็นบับเบิ้ลมาแผ่นเดียว นะครับม้วนเอาก็ดีครับอย่างนี้ก็ปลอดภัยนะครับสินค้าปลอดภัยแน่นอน ก็สำหรับ ตัว Airpods Pro เนี่ยโดนกันเยอะนะครับที่ใน Shopee เนี่ยเป็น ออเดอร์เป็นร้อยเลยนะครับก็ ดูกันดีๆนะครับเช็คกันดีๆเช็คเลขประกันได้ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นของแท้นะครับ เรามีวิธีอื่นๆเนาะในการตรวจสอบ ก็ลองไปหาดูกันได้นะตามอินเทอร์เน็ตตาม YouTube ต่างๆเอามาดูรอบกล่องนะครับมีรอยบุบมานิดนึงนะครับน่าจะเป็นจากการขนส่งไม่เป็นไรครับนิดหน่อย มาดูรอบๆครับรอยปั๊มนูน ดีฮะ นะครับข้างๆกล่องนะครับ ท้ายกล่องครับเป็นฉลาก ภาษาไทยนะครับ ก็เป็น ที่ผลิตนะครับเวียดนาม นะฮะ ก็เป็นโมเดล แซด เอ นะครับฉลากภาษาไทย แล้วก็ผลิตวันที่แปดเดือนเมษายนปีนี้นะครับตอนที่ผมสั่งซื้อนี่เป็นเดือนกรกฎาคมเดือนที่เจ็ดนะครับก็สามเดือนผลิตมาแล้วสามเดือน ถือว่าเป็นล็อตใหม่อยู่พอสมควร ครับ การพิมพ์ด้านหลังชัดเจนดีฮะ รอบๆไม่น่าจะมีอะไรแล้วเดี๋ยวแกะกันเลยดีกว่า แกะออกมาก็ไม่ยากเย็นอะไรนะฮะสินค้า Apple <laughs> ง่ายๆครับ ติดตรงนี้นิดหนึ่งเสียฟอร์มเลยครับ แกะออกมาได้แล้วนะครับตัวพลาสติกทิ้งไป ยกกล่องนี่ไหลลงไปเลยนะครับ ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยบางทีจะยกแล้วกล่องไม่ไหลนะครับเนื่องจากกระดาษมันไม่มันนะฮะกระดาษมันจะไม่ได้คุณภาพเท่านี้พอยกขึ้นมาเนี่ยกล่องมันก็จะไม่ไหลลงไปตามปกติ ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การเช็คประกันเนาะ ผมใช้เลขประกันมาแล้ว นี่ครับ วันที่ซื้อไม่ได้รับการยืนยันเนาะ แสดงว่าเลข เลขตัวเครื่องเนี่ยมีจริงนะครับ ขึ้นกับเว็บ Apple เนาะ นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้ลงทะเบียนกับทาง Apple เดี๋ยวผมจะลงทะเบียนคราวหลังนะครับ มาดูในกล่องครับ เป็นคู่มือนะครับ แต่ว่าทาง AirPods เนี่ย จะไม่มีสติกเกอร์มาให้เหมือนใน iPhone iPad ครับ มีแค่คู่มือ นะฮะ ซึ่งไม่สนใจหรอกครับ <laughs> เก็บเข้ากล่องไปก่อน ไปดูที่อื่นต่อดีกว่า ตัว AirPods ออกมาครับ ยังอยู่ในซีลปกติดีนะครับ วางไปก่อนนะฮะ แกะออกมาตัวถาดนี่เป็นกระดาษนะครับ กระดาษแข็งๆนะครับ ไม่ใช่พลาสติก ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยมันจะเป็นพลาสติก เลยนะครับ ไม่ค่อย แล้วก็เป็นตัวสายชาร์จนะครับ ยู เอส บี C to Lightning แล้วก็เป็นตัวจุกหูฟัง ear tip นะฮะ มีให้ด้วยกัน สองคู่นะครับ ไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็ก ส่วนที่ใส่มาให้ในกล่องเป็นตัว default เนี่ยจะเป็นไซส์กลาง นะครับในกล่อง อะไรอีกไหม ไม่มีแล้วครับ มีเศษกระดาษ นะครับ มาดูตัวเครื่องดีกว่านะฮะ แกะออกมาฮะ ก็นี่แหละครับ ตัว เครื่องนะครับ พร้อมกล่องชาร์จ ก็ ตัวพิมพ์ด้านหลังก็ชัดเจนดีนะฮะ มีปุ่มอยู่ด้านหลังเป็นปุ่มเส้นสัญญาณบลูทูธ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดใช้กันเลย กับเครื่อง iPhone ของเรา เปิดขึ้นมา ครับ แล้วก็ รอ Pop up Animation ขึ้นมานะครับ เป็นรูป ตัว AirPods Pro นะครับ กดเชื่อมต่อ รอเชื่อมต่อครับ ขึ้นมาแล้ว ก็บอกบอกวิธีการใช้นะครับ การบีบ การสั่งการ ต่างๆนะครับ อันนี้ อ่านข้อความและสายเรียกเข้า อันนี้เป็นฟังก์ชันอะไรผมยังไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมค่อยไป ลองเล่นดูทีหลัง ไม่น่ามีอะไรฮะ ข้ามไปก่อน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเนี่ยครับ บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ของหูฟังทั้งสองข้างครับ ด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็ตัวกล่องชาร์จนะฮะ ดับ นี่แหละครับ ปิดลงมานะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูในการตั้งค่านะครับ เข้าไปที่ Bluetooth นะฮะกดที่ตัว i ของ AirPods ก็จะมีการตั้งค่าโหมดต่างๆนะครับ โหมด Transparency หรือว่า Active Noise Cancelling ครับแต่ตัว Noise Cancelling เราเปิดไม่ได้ตอนนี้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องที่จะใส่หูฟังเข้าไปก่อนถึงจะเปิดโหมดนี้ใช้งานได้ นะครับ เรามาดูที่ทั่วไปครับ แล้วก็ เกี่ยวกับ นะครับ เกี่ยวกับ ครับ แล้วก็มาดูนะครับ การเช็คอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้มาดูตรงนี้ฮะในเมนูเกี่ยวกับเนี่ยจะมี เมนูของ AirPods Pro ขึ้นมานะครับบริเวณนี้ นะครับ ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมาอย่างนี้นะ นะครับ เรามา ใส่กันดูนะฮะ ใส่เข้ามาแล้วก็จะมีเสียง ต้อนรับครับ บอกว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ นะฮะ โหมดแรกที่ฟังจะเปิดไว้ให้เราเนี่ยก็คือโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ จะสังเกตได้ว่าเสียงรอบข้างเนี่ยหายไปเลยนะครับ เสียงแอร์เสียงพัดลมเนี่ยเงียบกริบ นะครับ นะครับมาดูการตั้งค่าใหม่ครับใส่มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ เปิดไปโหมด เสียงรอบข้าง นะครับก็จะเข้ามานะครับ ให้ได้ยินเสียงผู้คนรอบข้างมากขึ้นได้ยินเสียงตัวเองมากขึ้น เสียงสิ่งแวดล้อม นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อการใช้ชีวิต นะครับ แล้วก็มาที่การทดสอบการใส่จุกหูฟังนะครับ ว่ามันแน่นไปหลวมไปหรือเปล่า นะครับ ก็เรากดเล่นได้เลยครับ ก็จะมีเพลงขึ้นมานะครับ เพื่อทดสอบว่า เสียงเนี่ยมันได้ถูกจำกัด กำจัดออกไปหมดหรือเปล่านะครับ อันนี้แสดงว่าผมอยู่ในที่ที่เสียงดังเกินไปครับ ผมก็ต้องจัดสภาพแวดล้อมใหม่ ให้มันดีขึ้น แล้วก็กดทดสอบใหม่ครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้แสดงว่าหูฟังจุกหูฟังที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นขนาดที่พอดีแล้วนะครับ มาลองฟังเพลงกันบ้าง ครับ ก็ จะเลือกเป็นเพลงที่ผมฟังประจำประจำนะครับ จะได้คุ้นเคย ก็นะครับเรียบร้อยตัวตัวเสียงเนี่ย ก็ถือว่าทำได้ใช้ได้นะครับ ไม่ไม่ต่างอะไรจากตัว Air EarPods ธรรมดานะครับ แต่ว่าจะมี มีด้านเบสนะครับที่มากขึ้นนะครับแล้วก็การแยกเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยนะครับจะทำได้ดีขึ้นนะครับเนื่องจาก น่าจะเนื่องจากมันเป็น in-ear ก็จะทำให้เราสามารถ เก็บรายละเอียดต่างๆแล้วก็รวมไปถึงโหมด ตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้ยิน เครื่องดนตรีได้ยินองค์ประกอบของเพลงเนี่ยได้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 ดีขึ้น นะครับ เอาละฮะพอ ทดลองให้พอรู้นะครับสำหรับวันนี้เพราะว่าจุดประสงค์เนี่ยคือการแกะกล่องแล้วก็มาตรวจสอบนะครับว่ามันคือของแท้หรือเปล่านะครับ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นหลังจากที่ผมเนี่ยได้ไปทำการเดินประกัน นะครับเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่านะครับวันที่ซื้อนะครับจากเมื่อกี้ที่ยังไม่ได้รับการยืนยันได้รับการยืนยันแล้วนะครับในข้อที่สองแล้วก็ข้อที่สามครับการสนับสนุนด้านทางเทคนิคทางโทรศัพท์เนี่ยยังคงใช้ได้นะครับถึงวันที่หกตุลาก็คือสองเดือนนะครับจากนี้หกสิบวัน แล้วก็ข้อสุดท้ายครับความคุ้มครอง การบริการและการซ่อมยังคงใช้ได้ถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือหนึ่งปีหลังจากนี้นะครับเพราะว่าผมเพิ่งเดินประกัน นั่นเองครับก็จะเป็นอีกการ หนึ่งทางการตรวจสอบนะครับว่าเนี่ยเป็นสินค้าที่ได้รับการยืนยันจาก Apple จริงๆนะครับ ส่วน การตรวจสอบนะครับสินค้าว่าเป็นของแท้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอนะครับแยกออกมานะครับเป็นวิธีการตรวจสอบนะครับแยกออกมาเป็นวิดีโอ หลังจากนี้นะครับก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็จะขอพอไว้แค่นี้นะครับเพราะว่า ผมได้ตามวัตถุประสงค์ของผมแล้วนะครับในการแกะกล่องแล้วก็ในการ ตรวจสอบประกัน นะครับก็ หากท่านใดนะครับชื่นชอบนะครับวิดีโอแบบนี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นเป็นกำลังใจนะครับให้ผมในการทำ ต่อไป นะครับแล้วก็ ใครอยากให้ผมเนี่ยรีวิวอะไรหรือซื้ออะไรมารีวิวเนี่ยก็ลอง ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเพราะว่า ก็ซื้อของเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับก็จะเอามารีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ